กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ต้องเรียกว่าเป็นช่วงที่พิเศษจริงๆค่ะอาจารย์ขุนไม่ได้มาแค่คนเดียว แอบพาใครมาด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ขุนพานายแบบของเรามาด้วยนะคะน้องแต่งนั่นเองนะคะ อาจารย์ขุนวันนี้
ครับ
จะมาสาธิตใช่ไหมคะ
ฮะ
ยังไงอาจารย์เริ่มคุยได้เลย
ก็เป็นการแต่งหน้าสำหรับคุณผู้ชายที่จะไปทำงานในชีวิตประจำวัน
อ่า
ก็มีขั้นตอนง่ายๆครับ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชายนี่ก็ลงกันแดดมาแล้วเรียบร้อยก็อย่างที่บอกว่าในชีวิตประจำวันของคุณผู้ชายก็เพียงแค่แป้งตลับกับลิปบาล์ม
ค่ะ ก็พอละ
เท่านั้นก็พอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในแบบของเราเนี่ยผิวค่อนข้างขาวเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการใช้แป้งแล้วสีมันจะพลอน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ คุณผู้ชายก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหา มีลักษณะของผิวในลักษณะแบบนี้ก็ทำตามอย่างที่บอกได้เลยนะครับ
อืม ค่ะอาจารย์ขาแอบเห็นเมื่อกี้ <laughs> แอบดูก่อนหน้าที่จะเปิดเบรกนะคะ
ฮะ
มี2ตัวค่ะที่สงสัยมากตัวแรกเนี่ยคือตัวเทนชิตัวฝาออกสีชมพูม่วงๆเนี่ยค่ะอาจารย์ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรและช่วยเหลือสภาพหน้านายแบบของเราได้อย่างไร
อ๋อครับครับ โอ้ได้มากก็อย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วว่า คุณผู้ชายส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาเรื่องผิวมันใช่ไหมฮะแล้วก็รูขุมขนกว้างด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการแต่งหน้าระหว่างวันที่จะทำให้หน้ามันเร็ว
ค่ะ อืม อืม
เทนชิ Pore Minimizing Booster Serum ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการช่วยควบคุมความมันให้บนใบหน้า
ค่ะ
และถ้าใช้ต่อเนื่องเป็นระยะยาวก็จะช่วยทำให้รูขุมขนเล็กลงด้วย
อ๋อ อย่างในแบบหรือว่าน้องแต่งที่นั่งอยู่ตรงหน้าเนี่ยค่ะอาจารย์ถ้าจะแต่งหน้าน้องแต่ง
ครับ ฮะ
ต้องยังไงสังเกตอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับถ้าหากว่าเราจะมาดูกันจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ในหน้าของนายแบบเนี่ยก็จะสังเกตว่ามีความมันอยู่บ้าง
อืม
แล้วก็มีรูขุมขนที่บริเวณข้างๆแก้มตรงนี้ฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น และเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยคุณผู้ชายมักจะมีปัญหาเรื่องผิวมันบริเวณ
ค่ะ
T-zone มากเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณ
อ่า
T-zone ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เราควรจะควบคุมความมันให้เขา
อ๋อค่ะ
ฮะ ก็โดยการใช้อาจจะเช็ดโทนเนอร์เบื้องต้นเสร็จแล้วก็ตามด้วย Tenchi Pore Minimizing Booster Serum
ค่ะ
ทาบริเวณเน้นบริเวณตรง
ทีโซนอ่า
T-zone บริเวณตรงนี้ฮะแล้วอาจจะเลยมาตรงบริเวณข้างช่วงแก้มด้านทั้งสองข้างตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มลงเมคอัพลงไปอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะอืม
ครับ หลังจากนั้นเราก็จะลงแป้งเลย
เอาเลยหนูอยากดูมากเลยอยากดูว่าผู้ชายเขาแต่งหน้ากันยังไงขออนุญาตอาจารย์ลุกขึ้นดูใกล้ๆได้ไหมคะ
ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยฮะสำหรับผิวของคุณนายแบบเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องสีผิวใช่ไหมฮะแล้วเราก็ลง
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
เทนชิเพื่อที่จะช่วยควบคุมความมันลงไปแล้วเพราะฉะนั้นหน้าก็จะมันช้าลงเพราะฉะนั้นก็ลงแป้งวิสเลย
อืม อืม อืม
แป้งวิสเนี่ยเป็นแป้งแข็งสำหรับคุณผู้ชาย
มันผสมรองพื้นไหมคะอาจารย์
ไม่ผสมรองพื้น
ไม่ผสมรองพื้นด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชายที่กลัวว่ามันจะหนาไปหรือไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยโอ้สบายใจเรื่องนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ ไม่ต้องกลัว ก็เพียงแค่เลือกให้เข้ากับสีผิวของเราเท่านั้นเองครับก็ลงบางๆ
ค่ะ อ๋อเวลาลงคือเขาให้แบบซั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 บอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คือไม่ได้ถูแบบปืดปืด
ลงซับ ครับไม่ครับ
อาจารย์ขาบางคนมดเห็นว่าไม่ได้ใช้ฟองน้ำใช้แปรง
ใช้แปรงก็ได้
เหมือนกันได้ใช่ไหมคะ
ครับแต่เดี๋ยวจริงๆแล้วในชีวิต โดยผู้บริโภคทั่วๆไปเขาไม่พกแปรงแต่งหน้าถ้าไม่ได้เป็นมืออาชีพแน่ๆ
อ๋อ
จริงไหมฮะคงไม่ได้พกแปรง
ค่ะ อาจารย์ขาแล้วเราต้องลงหนาขนาดไหนเราจะทราบได้ยังไงคะ
ลง หนาขนาดไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทักษะแล้วก็ขึ้นอยู่กับ โครงสร้างของใบหน้าสภาพผิวที่เราเป็นอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ
ว่าต้องมีการอำพรางริ้วรอยหรือปกปิดรูขุมขนอะไรตรงไหนเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็ สามารถที่จะลงเพิ่มขึ้นได้เพื่อที่จะพรางรูขุมขน
ค่ะ
นะฮะหรือว่าจะปิดรอยอะไรมากขึ้นอย่างนี้ก็ลงได้ครับ
ค่ะ โอ้โหอันนี้เนียน มันเปรียบเทียบชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมระหว่างตรงที่ยังไม่ได้ทาแป้งกับตรงที่ทาแป้งไปแล้วนะคะ
ฮะ
จะสังเกตได้ว่าอาจารย์จะค่อยๆแบบซับไปเรื่อยๆนะต้องใจเย็นๆเพื่อให้มันสม่ำเสมอใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
อืม
ฝีพัฟที่ลงไปเนี่ย ก็จะต้องถี่ด้วยแล้วก็เชื่อมต่อเนื่องกัน
อ่า เพื่อที่จะให้สีสม่ำเสมอ
ใช่ไม่ใช่อย่างนี้
อ๋อ
กระโดดไปอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดอาการกระดำกระด่างได้เป็นจ้ำๆได้
ค่ะ
ฮะ
ว่าต้องใจเย็นนะ
นิดนึง
<laughs>
ฮะ ต้องพยายามบีบพัฟแล้วก็ซอกเข้าไปในบริเวณซอกของจมูก
ค่ะ
ด้วยนะไม่งั้นร่องจมูกจะดำคล้ำแล้วก็จะกลายเป็น
อ๋อ ไม่เท่า
ริ้วรอยเหมือนหน้าคนแก่
อ๋อค่ะอาจารย์
ฮะเพราะว่าบริเวณตรงนี้เป็นร่องเลยตรงไหนที่เป็นร่องลึกมันจะตกแสง
แล้วตรงไหนต้องเน้นเป็นพิเศษไหมคะเช่นบริเวณหน้าผากหรือบริเวณแก้ม
ให้เน้นพิเศษในบริเวณที่เราต้องการพรางรูขุมขนกับที่มีรอยคล้ำหรือรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ลงเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
แต่ว่าอย่าลงหนาในบริเวณที่หน้ามันมาก
มันจะยิ่งเป็นก้อนเหรอคะอาจารย์
มันจะยิ่งเป็นสังขยามันจะยิ่งเยิ้มฮะยิ่งลงแป้งหนามากในบริเวณ
สังขยาเออ
ใช่มันจะกลายเป็นสังขยาได้ฮะแต่คนทั่วไปมักจะเข้าใจผิด
ค่ะ ค่ะ
ว่าหน้ามันกลัวจะหลุดเร็วก็เลยลงให้มันหนาๆเข้าไว้เพราะฉะนั้นก็จะยิ่ง
อ่าใช่ ค่ะ
มันเยิ้มนี้พอเยิ้มแล้วเอากระดาษทิชชู่ซับมันจะแหว่งไปเลยคุณมด
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงไหนที่ยิ่งมันมากยิ่งต้องลงให้บางแต่ลงแน่นๆลงให้แน่นๆโดยการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ย้ำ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 อย่างเงี้ยครับ
ค่อยๆแบบถี่ๆนะคะอาจารย์
ใช่ใช่
จะสังเกตว่าเวลาอาจารย์เนี่ยแบบเขาเรียกว่าป้ายแป้งที่ตลับเนี่ยไม่ป้ายเยอะนะทีละนิด
ครับ ไม่เยอะครับ
แล้วก็ต้องลามลงไปถึงนี่ใต้ตรงใต้คางบริเวณใต้คางลามลงมา
ขากรรไกรนิดนึงให้กลมกลืน
เพราะไม่งั้นคนละสี
เอาเศษที่เหลือเนี่ยครับเอาเศษที่เหลือของที่ลงบริเวณใบหน้าเสร็จแล้วก็ไล่ลงไปเล็กน้อย
อ่า ค่ะ
ครับ ดูความเรียบร้อยของใบหน้าให้ทั่ว
อันนี้ผ่องขึ้นมาเลยนะอาจารย์อาจารย์คะคราวนี้มดเห็นแล้วว่าใบหน้าเนี่ยเรียบเนียนแล้วค่ะ
ครับ ฮะ
คอเนี่ยมันจะต้องเป็นสีเดียวกับใบหน้าไหมคะอาจารย์
ใช่สิครับใช่ฮะ
คือเราก็ต้องซับใช้วิธีการซับเหมือนกันไหมคะ
ครับหรืออาจจะแบบเกลี่ยๆได้เพราะว่าบริเวณคอตรงนี้เนี่ยผิวของเขาไม่ได้อ่อนบางเหมือนบริเวณใบหน้า
อ่าค่ะ
ก็สามารถที่จะเกลี่ยพับ
เกลี่ยได้เลยเกลี่ยแบบอย่างนี้ได้เลยอ๋อเกลี่ยอย่างนี้ได้เลย
ได้ เบา
อืม
ๆสลับกันไปกับการซับ
ค่ะหลังจากที่หน้าและคอเป็นสีเดียวกันแล้วค่ะอาจารย์ขั้นตอนต่อไปที่จะเสริมหล่อให้กับนายแบบของเราในการใช้ชีวิตประจำวันได้เนี่ยคือขั้นตอนไหน
ครับ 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 ริมฝีปาก
อืม
แต่ว่าริมฝีปากของคุณผู้ชายในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะเพียงแค่เติมความชุ่มชื้น
อย่าไปส้มชมพูแดงไม่ได้
ฮะไม่ให้เห็นสี
ค่ะ
ครับโดยการ
ก็คือเป็นลิปบาล์ม
ลิปบาล์มวิสครับ
อ่า
ก็จะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ผสมวิตามิน
ค่ะ
E ช่วยป้องกันรังสี UV
ค่ะ
ไม่ให้ริมฝีปากดำคล้ำแต่ไม่มันวาว
ค่ะ อ่า
ครับ
ไอตัวลิปบาล์มเนี่ยเติมได้ทั้งวันเลยใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อต้องพกใส่กระเป๋าเลยนะครับคุณมด
อ่าค่ะ
เพราะว่าเราจะปล่อยให้ปากแห้งลอกเป็นขุยไม่ได้
หมดเลย
จะดูเสียบุคลิกครับ
อ่า อืมแค่นี้เอง
ครับ
นี่แหละค่ะเป็นหน้าตาของนายแบบของเราที่จะสามารถแต่งไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็ดูไม่แปลกนะอาจารย์
ฮะครับ
ดูไม่แปลกดูหล่อขึ้นเลยนะคะน้องแต่ง
อ่า
คราวนี้เมื่อกี้เราได้คุยกันไปแล้วค่ะว่านอกเหนือจากเวอร์ชั่นที่เป็นชีวิตประจำวันละ
ครับ
เรามีเวอร์ชั่นที่ไปออกงานด้วย
ฮะฮะ
เวอร์ชั่นที่ไปออกงานเนี่ยหลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วอาจารย์เพิ่มเติมตรงไหนได้บ้างคะ
ก็อาจจะมีการลงสีคิ้วเพื่อให้สีคิ้วเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้นดูสม่ำเสมอขึ้นนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการปัดแก้มให้เป็นสีออกส้มอมน้ำตาลเรื่อยๆฮะมีการลงสีริมฝีปากอ่อนๆนิดหนึ่งก็ได้
อืม ค่ะอาจารย์ลองทำให้คุณผู้ชมดูเลยค่ะว่าเอ๊ะ เมื่อกี้อาจารย์บอกปัดสีคิ้วเนี่ยหมดเริ่มงงเลยว่า
ฮะ
ตอนนี้นายแบบเริ่มตกใจแล้วปัดสีคิ้วนะคะ
ครับ
นิดเดียวถูกไหมคะอาจารย์
นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ
หลักการก็คือเลือกสีที่ใกล้เคียงกับสีคิ้วเดิมหรือว่าต้องอ่อนกว่าหรือต้องเข้มกว่าคะ
โดยปกติแล้วถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยก็คงจะต้องให้สีอ่อนกว่าเล็กน้อยกว่าสีผมแต่ถ้าสำหรับคุณเป็นคุณผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
คิ้วดำ ผมดำ
อืม
จะสร้างอารมณ์เท่มากกว่าที่จะกลายเป็นคิ้วสีน้ำตาลนะฮะ
อ่าต้องไปด้วยกันหมด
นะฮะ ครับต้องไปด้วยกันครับก็เลือกอาจจะเป็นสีน้ำตาลไหมซึ่งเกือบจะดำก็ได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แค่ปัดเบาๆธรรมชาติ
ปัดไปตามรูปคิ้วเดิมที่น้องเขามีอยู่แล้วนี่แหละ
อืมใช่ครับ อย่าไปแก้ไข
อย่าไปวาดใหม่นะ
อย่าไปวาดใหม่
อาจารย์ผู้ชายกันคิ้วตลกมา
ตลกมากๆฮะแต่ว่าในญี่ปุ่นและเกาหลีเขานิยมคุณผู้ชายกันคิ้วกันนะฮะ
<laughs> แต่บ้านเมืองเขาเป็นแบบว่า
อ่า
fashionista มากนะอาจารย์
มากๆแต่ว่าบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดผู้ชายลุกขึ้นมากันคิ้ว
กรี๊ดนะแม่กรี๊ดอะที่บ้านอะ
ที่บ้านคงจะรับกันไม่ได้ครับก็ใช้วิธีเนี่ยฮะแต่งคิ้วให้เรียงเส้นสวย
คือดูอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดดูใกล้ๆอย่างที่มดดูอยู่เนี่ยนะคะสีจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือขนคิ้วเนี่ยจะเรียงตัวเป็นระเบียบนะคะไม่ชี้โบชี้เบคุณผู้ชม
ฮะใช่ ฮะ
อ่า หลังจากเติมคิ้วแล้ว
ครับ
เมื่อกี้อาจารย์บอกเติมแก้มได้ด้วย
มาปัดแก้มเบาๆครับปัดแก้มเบาๆ
เลือกสีโทนที่มันเป็นน้ำตาลถูกไหมคะอาจารย์
ส้มอมน้ำตาลถ้าเกิดเป็นน้ำตาลไปเลยก็อาจจะดูจงใจว่าเราจะไปสร้างแรงเงาบนหน้ามากไป
เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติ
ก็ ธรรมชาติให้ดูเหมือนกับมีเลือดฝาดนิดๆก็ได้ครับ
โอ้ยเบามากเลยถ้าเกิดเทียบกับคุณผู้หญิง อ๋อแต่ทำให้หน้าน้องเขาดูไม่จืด
ใช่ครับไม่งั้นหน้าก็จะดูมีแต่แป้งขาวๆ
อ่าค่ะ
เวลาไปเข้าแสงไฟก็ไม่สวยครับ
อืม
ส่วนบริเวณตาเนี่ยอาจจะลงได้บ้างนะคุณมด
เหรอคะอ๋อ
อย่าง
ยังไง
สมมุติว่าสมัยนี้เนี่ย เขาก็นิยมเขียนขอบตากันนะผู้ชายก็แอบเขียนขอบตาเวลาออกงาน
เวลาไปงานอืม
ใช่ครับเราก็สามารถที่จะอาจจะใช้ดินสอดำหรืออาจจะใช้
เพื่อความง่ายใช่ไหมคะอาจารย์
หรืออาจจะใช้อายแชโดว์ฝุ่น ที่เป็น
แบบไหนง่ายกว่ากันสำหรับคุณผู้ชายมือใหม่
ผมว่าต้องดูที่คุณสมบัติของดินสอ ด้วยเป็นหลัก
อืม ค่ะ
ว่าถ้าหากว่าเขาจะลงดินสอจะต้องเป็นดินสอที่ไม่ละลายหรือเลอะระหว่างวันจะต้องกันน้ำและกัน
ไม่งั้นคุณผู้ชาย ไม่งั้นคุณผู้ชายช็อกนะ
ช็อกเพราะระหว่างวันอาจจะกลายเป็นแต่งตาทั้งตาทั้งบนและล่าง
นางวักตาดำมา
โดยไม่ได้ตั้งใจฮะใช่เพราะฉะนั้นเราสังเกตดูลักษณะของเปลือกตาของนายแบบเขาเป็นตาสองชั้นหลบใน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยดินสอ ก็ควรจะเลือกชนิดที่กันน้ำและกันเหงื่อเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนเป็นอายแชโดว์ดีกว่า
ค่ะ
จะได้ไม่เลอะระหว่างวัน
อืม ค่ะ
จะได้ไม่ตกใจฮะ
อ๋อมันขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละคนด้วยกำหนดไม่ได้ค่ะ
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ชั้นตากว้างๆชัดๆตาไม่หลบในมันก็จะไม่มีอาการเลอะใช่สบาย
ค่ะ สบายค่ะอาร์เชโดเราเลือกสีดำเลยถูกไหมคะอาจารย์
ครับดำเลย หรืออาจจะเอาน้ำตาลเข้มผสมดำนิดนึงก็ได้นะครับ
นิดหน่อย อืมในแบบ
เขียนให้ผู้ชายที่ต้องเขียนให้ชิดที่สุดเลยนะครับ
อย่าไปเขียนหนาเหมือนคุณผู้หญิงไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
ปลายเปยไม่ต้องกระดกนะ
ไม่ต้องกระดกครับไม่ต้องมีหาง
<laughs> ไม่ใช่แบบ cat eye จ้ะอาจารย์
<laughs>
อ๋ออย่างเช่นในกรณีนี้ในแบบของเราเนี่ย ตาหลบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเหมือนกับเปิดเปลือกตาของเขาขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะให้ชิดกับแนวขนตามากที่สุดถูกไหมคะอาจารย์
ตาหลบ ครับ ครับครับ
บางๆเลยค่ะคุณผู้ชมไม่แปลก ไม่แปลกไม่ประหลาดแต่ว่าจะทำให้ตาของเราเนี่ยดูคมชัดมากขึ้นนะ
ฮะ
ง่ายๆอย่างนี้เองค่ะ ดูตรงนี้อาจารย์ทำง่ายมากเลยอ่ะ
ฮะ
<laughs>
ผู้กันก็ต้องหาผู้กันก็ต้องขนาดเล็กแล้วก็มีขนแน่นๆจะได้ไม่ฟุ้ง
ชัดเลย ค่ะ มันตามชัดขึ้นมาจริงๆนะ
ครับทั้งที่เราไม่ได้ไล่สีขึ้นมาบนเปลือก
ใช่ค่ะ
แต่มันทำให้ตาดูคมเป็นประกายมากขึ้น
โอ้โหเรียกว่าหล่อเหลาเลยต้องแอบถามนายแบบนิดนึงว่ามั่นใจในตัวเองไหม
ฮะ
เออแต่หล่อจริงๆค่ะ ถ้าเกิดดูอย่างนี้นะ หล่อขึ้นเลยนะ หน้าตาเนี่ยผ่องแล้วก็ไบรท์เลยทีเดียวค่ะอาจารย์
<laughs> ฮะครับ ฮะครับ
เรียกว่าจริงๆ แล้วถ้าเกิดมดมองเนี่ย อย่างเงี้ยก็สามารถไปในชีวิตประจำวันได้นะ
สำหรับคนบางคนในชีวิตประจำวันบางคนจัดเต็มกว่านี้อีกนะฮะคุณมด
อืม อันนี้เรียกว่าดูเหมือนกับขับผิว
ครับ
ให้ดูสุขภาพดี
ใช่ครับ ฮะเป็นการแต่งเพื่อให้สุขภาพผิวดูดีเรียบเนียน
มากกว่า ค่ะ ค่ะ
เสริมบุคลิกมากกว่าที่จะแบบสร้างความจงใจจนเกินไปเพราะว่าอันนี้เนี่ยไปงานดูในระยะเผาขน
อืม อ่า
ไม่ได้ on stage ใช่ไหมฮะแต่ถ้าสมมติว่า
ค่ะ
on stage
ต้องมากกว่านี้อีก
มากกว่านี้ได้อีกลงแสงเงา
อืม อ๋อ
อาจจะลงสีเปลือกตาเพิ่มขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ฮะอยากจะดูสักนิดไหมล่ะฮะ
ค่ะ นิดนึงได้ไหมอาจารย์
ได้ครับ ถ้าสมมุติว่าจะ on stage ล่ะวันนี้จะไปเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกร
นะครับวันนี้จะไปเป็นพิธีกรล่ะ
เป็นพิธีกรหรือว่ามีการแสดงบนเวทีเดินบ่งเดินแบบอย่างนี้
อย่างนั้นเป็นต้นนะครับ
เลือกเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ
ฮะน้ำตาล ก็ไล่ขึ้นมาเบา
อ๋อ ไล่ขึ้นมาไล่จากขอบตานะคุณผู้ชม ยึดขนตาเป็นหลัก
ๆใช่ครับ
โอ้บางมากเลย อ่า อ๋อ มันทำให้มีมิติ
มีมิติแล้วช่วยลดตาบวม
มีมิติมากขึ้น อ๋อจริงค่ะอาจารย์หล่อเลย
ครับช่วยลดตาบวมใช่ครับ
หล่อกว่าเมื่อเช้าที่มาตั้งเยอะ
เพราะว่าสีน้ำตาลมีคุณสมบัติในการทำให้ตาลึกลงได้
<laughs> ค่ะ
ลดอาการบวมของเปลือกตาได้ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่เยอะไป ไม่ประหลาด ไม่ดูจงใจไป
ฮะ
อันนี้เป็นธรรมชาติมากๆ
คนบางคนเนี่ยเปลือกตาดำกว่าลงสีอายแชโดว์ด้วยซ้ำอ่ะ
<laughs>
<laughs> แต่อันนี้ไล่เป็นแรงเงามีมิติ
อ่าค่ะ โอ้โห หล่อเลยค่ะน้องแต่ง
ครับเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ละแล้วบางทีเราอาจจะลงแรงเงาบริเวณใบหน้าเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม คืออย่างที่ช่างแต่งหน้ารู้จักกันดีว่า shading
เป็นการลง shading
ถูกไหมคะอืม
ฮะหรืออาจจะมีการสร้างแรงเงาที่จมูกเพื่อให้จมูกโด่งขึ้นอะไรอย่างนี้นิดนึงก็ยังสามารถทำได้
โอ้เยอะแยะมากมาย แต่อันนั้นเนี่ยสำหรับคนที่จะไปงาน แต่สำหรับ
ไป on stage
ใช่
ครับ
สำหรับการที่เราจะแต่งตามชีวิตประจำวันเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆ ตามที่อาจารย์ได้แนะนำไปนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะอาจารย์ขุนนะคะอาจารย์วิชาญเวชสุวรรณพร้อมทั้งขอบคุณนายแบบของเราด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะติดตามรายการของเราหรือว่าอยากจะเสนอแนะติชมต่างๆเนี่ยนะคะ สามารถติดต่อเราได้ตามตัวหนังสือที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ